เกิด แหย่กันครับนี่ ถึงนอหน่อยนอใหญ่
ก็สับกันสิไปถึกนอน
เสียวออกนอนอเดียวนะครับ นอนี่เสียวไว้แล้วก็สิตัดลำนี่ออกครับนี่ บ่ค่อยสมบูรณ์มาใหญ่นะครับ
ก็นั่นก็สิได้เอาออกเด้
ก็ทาพุ่นละครับทานอใหม่ๆขึ้นมาจังสิเอาไว้นะครับ
เออเว้ย
โอ้ข้างล่างอ่อนๆเลยครับ
เออฝนตกใส่แล้วดินเปียกเอเล่เลยบ่าย สิออกดีปะยังล่ะบะ
นี่เป็นแหนงครับ มีแต่นอยใหญ่เลยครับเนี่ย ก่อนนี่ ได้สามนอยใหญ่ครับ
อ๋อมันมีหน่อหน่อยที่นี่ไหมเบิ่งดู
โอ้นอยหน่อยยังไกลๆอยู่นี่
หาเก่าซะ
เอาลองหักมั้งแม่ ย่านถึงนอหน่อยเนาะครับ โอ้
โอ้ยมันเห็ดอีหยังมาเกิดอยู่ข้างหน่อไม้นี่
ซุ่มๆเฮ็ดก็เกิดนะครับ
เห็ดหยังบุ
นี่ดอกกระเจียวครับ เริ่มขึ้นหลายแล้วครับ โอ้ยนอหน่อยก็ขึ้นมาน้ำนี่ นอนี่นออวบๆเลยครับ นี่ก็นอใหญ่ครับ เราก็มีนอหน่อยกำลังขึ้นหลายอยู่ครับ เบิดไปครับ คุณครับเลี้ยวเห็นได้ไกลครับนอหนึ่ง นอใหญ่ดีอยู่ครับเนี่ย น่าจะเบิดแล้วนะครับ ก็เหลือ นอที่เขาจะเอาไว้เป็นลำนะครับ
เด้แหนงหนึ่งไง เฮ้ย
โอ้พี่ครับ ขึ้นมาเป็นแหนงก็จะดึงออกครับ ฝนตกลงมาใส่ก็เปียกครับชุ่มชื้นดีนี่แหละก็สิหน่อไม้ก็สิขึ้นดีนะครับ ก็ได้เต็มคูพอดีครับ วันนี้จะล่ำว่าสับหน่อไม้อีกแล้วนะครับ
หลายเติบเด้ล่ะเฮีย
ในหลายเติบอยู่
หน่อใหญ่เนาะ
มีแต่หน่อยใหญ่นะครับ เราก็เริ่มยาวแล้ว นี่นะครับวันนี้ก็สับหน่อไม้ในสวนเขานะครับ ช่วงนี้คือ หน่อไม้ป่าก็ยังยังบ่ทันได้มีนะครับก็เบิ่งจะล่ำสับหน่อไม้ในสวนไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้า หน่อไม้ป่ามีก็เดี๋ยวจะล่ำจะพาไปสับให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เราจะไปเห็นได้กินบัด